อาการคลื่นไส้วิงเวียน ตาผ้ามัว มองไม่ค่อยชัด เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
บดจากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
ตั้งแต่กี้หั่นแม่วิน วิน เป็นตะล่มตะไตพุ่นล่ะคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
อืม บ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
มันบดจากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นทิ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
ว่ามันมันต้องเป็นไปได้สิ่งมันนี่เพราะว่ามันมันวิ่นเนี่ยมันกันขันมันมีอาการวิ่นคักๆลมขึ้นมาอย่างไรบัดนี้อ๋อ
จ้าใช่หลวงตา
นั่นล่ะ อืมนั่นล่ะก็พอเลยว่ามันดีอยู่บอกให้ญาติโยมแล้วผู้ใดนั่นก็เป็นอาการขึ้นหลวงพ่อเบานี่ก็พากันซื้อกินแน่
จ้า
มันก็จะดีขึ้น
จ้า
จะได้ต่อชีวิตเท่าไว้เท่าเท่ามีอาการคืออาการมันสิวิ่นนี่มันต้องเมื่อยซะก่อน
จ้า
มันต้องมันจะมีตาไล่
เป็นมานานหรือยังเจ้าคะ
ว่า เพิ่งสิเป็น
เอาเพิ่งมีอาการ
แมนปีนี้ละ มันเป็น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาท่านยา ยามันมีสิบเม็ดแม่นวะแผงหนึ่ง
มีสามเออหนึ่งแผงมีสิบเม็ดจ้ะ
นั่นละ กินเบิดสองแผง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่หันอยู่ประมาณสิบเม็ดนี่แหละ พ่อก็เลยบ้อนฉันอีกดิแต่ว่าเตรียมไว้อยู่เฉพาะว่าหาเกิดมันเป็นขึ้นมา เขาก็ต้องแต่ว่าไปนั่เวลาไป
จ้ะ อ๋อพกไปด้วย
แมนแสดงธรรมเขาต้องพกไปด้วยพกไปนั่เบิดเออเวลาไปแสดงธรรมนี่ถ้าว่ามันเกิดอย่างขึ้นมาผิดปกติเขาก็ต้องกิน
จ้ะ
นะ
อ่าหลวงตาเป็นไปแสดงธรรมนี่หมายถึงว่ายังไงเจ้าคะ
เทศเสียง
เทศเสียง
แมน
อ่า
ใช่เสียงนี่นี่เทศแหล่
หลวงตาเป็นนักอะไรนะคะที่
นักเทศเสียง
อ๋อเป็นนักเทศเสียงที่ว่าจะมีชาวบ้านเขามานิมนต์หลวงตาไปใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงตามีอาการวิงเวียนเนี่ยมันหนักถึงขั้นไหนเจ้าคะ
มื่นตาขึ้นบ่เห็นอย่างผุนแล้วมันมืดมันมันบ่จากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นทิ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
ไม่เล่าติง
ตัวไม่ได้เลย
แมน
ค่ะ
ถือว่ามันติงตกว่าได้จังสินะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีแนวหนึ่ง พอดีพอสั่งยาได้พอมากินมันก็ดี ถือว่าเท่าซุมื้อนี่ละ
หายจนถึงทุกวันนี้เลย
แมนบ่เป็นหยังจักเทีย
ถือว่าหายเลยเหรอหลวงตา
เพราะว่ามันหายละเดี๋ยวนี้นี่มันเป็นความจริง
ค่ะ
พ่อก็ว่าสิเอาอยากให้ให้ผู้เขาเป็นน่ะกินอยู่
อืมค่ะ
เหลือตนเขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งคือเฮา
ใช่ใช่
สังเกตเบิ่งแล้วก็คนบ่มั่นใจคนบ่ได้เสียคนไว้ก็มีเด้แต่ว่าเฮานี่มันต้องฟังเหตุฟังผลว่าจะเสียบ่เสีย
ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้อีกอันนึงครับ คนบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่มีปัจจัยแม่นบ่
ค่ะ
สำหรับเฮามันพ่อใส่พ่อได้ซื้อได้อยู่สินะ
จ้า
เฮาอยู่วัดอยู่ว่าก็พ่อได้ใส่ ก็ ลองมันก็น่าน่ะนะนี่ล่ะความอยากความอยากเห็นความอยากพอก็เลยดีแล้วเฮ้ย
จ้า โอ้ ผิดหวังไหมหลวงตา
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวัง
เมื่อกันผิดหวังจะได้มานั่งอยู่นำติเนาะ
ใช่ใช่จ้าค่ะ
มีมันมีแค่นั้นมันไม่ดีเพราะอยากได้ลูกหล่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันมีคุณภาพ มันก็ต้อง ยอมได้ผล
ใช่ค่ะ
อืม
หลวงหลวงตารู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าขนาดไหนคะหลังจากทานไปแล้ว
คุ้มค่าตลอด <laughs> คุ้มค่าว่ามันดีบ่เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะที่พอว่ามัน
จ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันมันบ่มีอาการอีกจักเทื่อน่ะแต่พุ่นมาก
จ้า
กะย่านคือกันเด้อันอาการหมู่นี่พอกะย่านคือกันเพิ่นว่าอันภาพมันเป็นวินเป็นเวียนดูๆน่ะมันสิเป็นหลายๆแนวโลกก็มา
ค่ะ
ปะบ่เอาหน้าวะต้องเอาตัวนี้มากินมันก่อนมันดีแล้วก็คือดีไปเลย นะ
ค่ะ
ว่าสิโทรหาเธออยู่ตอนนั้นก็ได้ ว่าจะโทรบอกอยู่เธอก็โทรมากเพราะว่าเออมันดีอยู่ก็ตอบเท่านั้นนะว่ามันดีเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าพรโทรเข้ามาติดตามอาการนะคะหลวงตาที่หลวงตาต้องทานผลิตภัณฑ์ฉันอ่ายาหมดโทรเข้ามาติดตามอาการปรากฏว่าหลวงตาบอกว่าหายแล้ว
ก็เท่านั้นแหละเนาะ มันตัวบ่เป็นเนาะผู้นี้
อ่าแล้วแล้ววันนี้ทำไมยินดีให้พรเข้าสัมภาษณ์จ้าหลวง
เพราะว่ามันหายแล้วก็ยินดีให้ท่านสัมภาษณ์ได้
จ้า
เนาะเพราะไม่ว่าอะไรเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผลดีแล้วถือว่าถือว่าดีนะ
จ้า ค่ะ
ความหมายนะพอกับปีมันก็เศร้าพอก็เรียกว่าเออของของเฮามันมันดีคนอื่นค่ะถ้าผู้ใดอยากเขาเจ้าก็สิว่าดีคือกันนะ
ใช่จ้า
มันสิต้องถือเด้
ค่ะ
สำหรับมันเป็นแก่วินโดยเฉพาะไปพอว่า
จ้า รู้สึกว่าหลวงตาทานไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมหรือว่ามันแสบกระเพาะไหมคะ
บ่มีหยัง
ไม่มีเลย
จ้ะ
มีแต่รู้สึกว่าอาการเวียนหายไป
มันละหายไป
มันดีขึ้นยังไงหลวงตาอธิบายตอนที่ว่ารู้สึกได้ว่ามันมันดีขึ้นเนี่ย
พอเฮาเฮาฉันมาได้อาทิตย์หนึ่งนี่มันสิ เป็นกระตุ้นที่ว่าเฮาแข็งแรงขึ้นเลยดิ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่มีอาการวินเวียนนี่มันสิมันก็สิปกติเป็นบ่อาการคนนั่นล่ะมันก็ดีไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมั่นใจในตัวเองนะความหมายนะ
คือคนทานยารู้สึกได้ด้วยตนเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
แม่นแม่นมันรู้รู้สึกว่าเออมันดีแล้วตัวนี้
จ้ะ
ยาตัวนี้ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆนะเพราะมันบ่ทันเบิดก็จงไว้ยามันเบิด
แม่มีอาการแบบไหนมา
อาการ เริ่มต้นตื่นเช้าขึ้นมาแม่จะมีอาการคลื่นไส้วิงเวียน ตาผ้ามัวมองไม่ค่อยชัด เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันไปคลินิกก็ไปโรงพยาบาลก็ไป
อืม
ไปคลินิกหมอเขาก็จะบอกว่าแม่เป็นอาการวัยทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าจ้ะ
ฉีดฮอร์โมนสองเดือนเข็มสามเดือนเข็มก็แล้วไป ก็กลับมาเป็นใหม่อย่างนี้ทุกทีเลย
อ๋อค่ะแม่
จนมาเจอนี่แหละ
คือ
เค โอ นี่แหละ
อ๋อจ้ะ
แม่ก็เลยตัดสินใจว่าลองดูกันนะ
<laughs> เป็นนานหลายปีแล้วหรือยังคะแม่เนี่ย
ประมาณสองปี
สองปี
จ้ะ
แม่คะระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเยอะไหม
หมดค่าใช้จ่ายเลยไปคลินิกก็หมดทีละพันห้าพันสอง
แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงบ้างแม่
หลังจากทานไปเม็ดหนึ่งสองเม็ดที่สามแม่จะมีอาการรู้สึกผิดปกติว่า นี่เรารู้สึกวันนี้ไม่วิงเวียน
จ้ะ
ก็ก็ทานไปเรื่อยๆแต่หลังจากวันที่สามแล้ว ก็เหมือนเดิมนะมีอาการวิงเวียนคลื่นไส้ทานไปเรื่อยๆจนหมดไปหนึ่งกล่องสามสิบเม็ดเลย
อืมสามสิบเม็ด
รู้สึกว่าเออดีขึ้น
จ้ะ
สามสิบเม็ดนี่ไม่วิงเวียนแล้วนะ
จ้ะ
เอ๊ะหรือว่ามันจะถูกกับโรคเราแล้วเลยก็ถ้าสามสิบเม็ดแล้วแม่ก็เลยโทรหาคุณพรอีกนั่นแหละว่า อาการแม่เป็นอย่างนี้แหละแม่จะกินต่ออีกสักกล่องหนึ่งได้ไหมอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่กล่องแรกนะคะ
กล่องแรกอ่ะ
ค่ะมันดีแบบไหนคะแม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นแม่นอนหลับไหม
นอนก็ไม่ค่อยหลับ
อืม
ดีก็คือนอนก็หลับแล้วก็ไม่วิงไม่เวียนอะไรอย่างนี้นะคะไปทำการทำงานอะไรก็ได้ตามปกติแต่ก่อนเวลาแม่จะหมุนนี่แม่ต้องค่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวานี่จะหมุนเร็วๆไม่ได้มันจะวิงจะเวียน
จ้ะ อืม อ๋อค่ะเป็นถึงขั้นอ้วกผะอืดผะอมแบบนี้เหรอแม่
ผะอืดผะอมแต่ไม่ได้อ้วก
จ้ะ
ตื่นขึ้นมาคลื่นไส้ผะอืดผะอมจะอ้วกแต่ก็ไม่ได้อ้วก
อืมค่ะ
บางทีเหงื่อแตก ร้อนวูบวาบแล้วก็เหงื่อแตก
อืม อืมค่ะแม่
จ้ะ
ค่ะแม่ถือว่าแม่คุ้มค่าคุ้มราคาไหมที่แม่มาเจอผลิตภัณฑ์ เค โอ แบบนี้แม่
แม่ก็คิดว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าแม่หาหมอมาหลายหมอแล้ว
อืม
คลินิกก็ทีละพันสองพัน เยอะแยะเลยที่ไปนะคลินิกไหนเขาว่าดีก็ไป
แล้วหลังจากทาน เค โอ เนี่ยความดันไขมันแม่ลดลงไหมดีขึ้นไหมแม่ได้ไปตรวจกับหมอหรือยัง
หมอหมอนัด ไปก็ความดันก็ปกติเขาบอกปกตินะ
จ้า
ไขมันก็ไขมันดีมากกว่าไขมันเลว ก็รักษาอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ควบคุมอาหารไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อืม อืมจ้ะ
ก็ดีขึ้นอยู่ไม่เป็นอะไร
อ่านะคะอันนี้คือผลพลอยได้จากการรับประทาน เค โอ ของเรานะคะมันจะทำให้เกณฑ์ความดันไขมันลดลงแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นผลพลอยได้แม่คะแม่มีโรคประจำตัวอย่างนี้แม่ก็ทานควบคู่กับยาคุณหมอได้ปกติใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
อ่า
ตอนเช้าแม่ก็จะมียา ความดันกับละลายริ่มเลือดสองอย่างแล้วก็แม่ก็ทานยานี้ไปด้วย
อืม ทานตัวนี้ แล้วมันไม่มีผลข้างเคียงหรือว่าแสบกระเพาะอะไรแบบนี้เหรอแม่
ไม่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 มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะคะเนี่ยนะคะถือว่าสุดยอดมากคุณแม่ท่านก็มีโรคประจำตัวความดันไขมันเหมือนกันแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราควบคู่กันนะคะแล้วก็ทานไปเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา
จ้ะแม่ก็คิดว่าคุ้มคุ้มค่ามากเลยแหละ
แม่คิดนานไหมก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อเนี่ย
ก่อนที่จะตัดสินใจเหรอแม่เลื่อนไปดูสองครั้งนะครั้งที่สามแม่ตัดสินใจดู ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็ตัวเองเป็นนี่แหละก็เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนกับโรคที่กูเป็นนี่หว่าก็เลยลองสั่งดู
จ้า
จ้าแม่ก็เลยตัดสินใจเลยโทรหาคุณพรที่เห็นมีเบอร์โทรใช่ไหม
จ้า
จ้าจ้าแม่ก็เลยโทรปรึกษา
ไม่ผิดหวังแล้วนะ
จ้าไม่ไม่ไม่
ไม่ผิดหวังนะคะมันแพงไปแม่แม่ว่า
ถ้ามันดีอย่างนี้แม่ก็คิดว่ามันไม่แพงเพราะว่าเราไปคลินิกก็ทีละพันสองพันอยู่แล้วไง
ใช่นะคะถือว่าแม่หายไหมคะ
ตอนนี้เหรอก็หายไปประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าเนี่ยนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีใจมากไหมแม่
ดีใจสิคนทำคนตื่นขึ้นมาวิงเวียนจะอ้วก
จ้า
แล้วก็ไปคลินิกแล้วก็ไปโรงพยาบาลบางวันแม่ไปคลินิกแล้วก็ไปโรงพยาบาลสองครั้งในวันเดียวกันเลย
อ๋อใครพาไปแม่
ลูกสาวบ้างตาบ้างนี่แหละ
โอ้โหนะคะอันนี้การที่เราจะไปนี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปด้วยตัวเองได้นะคะ
ไม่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 ได้
อืมเพราะว่าเวลาเวียนหัวนี่มันมันทรมาน
อ่ะ
คนในบ้านแม่เขาว่ายังไงที่เห็นแม่ทานแล้วหายได้แบบนี้แม่
ก็ดีใจด้วยกันนั่นแหละมัน
ดีใจ
เราเราก็จะได้ไม่มีกังวลเรื่องต้องไปหาหมออย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ นะ
เวลาไปทำไปหาหมอลูกก็ต้องขาดงาน
อ๋อค่ะต้องลางานพาแม่ไปอีก
แล้วก็ลางานแล้วก็ไปหาหมอ
นี่
ที่ที่ไปหาหมอน่ะมันก็ไปก็ได้อยู่หรอกแต่หาแล้วมันก็ไม่หาย
จ้ะ
หมอเขาก็ฉีดยาแก้วิงเวียนเอายาแก้วิงเวียนมาให้กิน กินแล้วก็เหมือนเดิมกินแล้วก็ง่วงแล้วก็นอนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็ไม่หายเป็นอย่างนี้จำเจซ้ำซากอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม เบื่อไหมแม่
เบื่อ เบื่อตัวเองจนโอ๊ยจะทำยังไงเนาะไปพอมาเจอยานี่เออ มันก็ยังมียาที่ดีๆอยู่นี่เนาะแต่เราเพิ่งจะเจอมันเองแม่ก็
จ้ะ ใช่ค่ะแม่ ใช่ใช่
พูดกับตัวเองอย่างนี้แหละ
ค่ะแล้วเจอนี่บางท่านก็อาจจะตัดสินใจเหมือนแม่โชคดีเหมือนแม่
ค่ะ
แต่บางท่านอาจจะยังไม่ตัดสินใจค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ แม่ก็แนะนำเพื่อนบ้านอยู่เขาบอกว่าดูดูไปก่อนให้เจ้าหายดีๆซะก่อนค่อยจะซื้อกินดอกประสันว่า
นะ <laughs>
<laughs> ก่อนนะบางวันถ้าเราที่เราจะเปลี่ยนมามันเหมือนว่าเราจะวูบไปอย่างนี้
อืม
ต้องคอย ไปประคองตัวเองเดินช้าๆแล้วก็ต้องคอยดูแลตัวเอง กลัวว่าตัวเองจะวูบไป
อืม จ้า
แต่เดี๋ยวนี้แม่ก็คิดว่าแม่ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ใช้ชีวิตได้ยากลำบากไหมแม่ตอนที่เป็น
ลำบากมากเลย
อืม
เดี๋ยวก็ไปหาหมอ สองวันไปหาหมอสามวันไปหาหมอ
อืม
ไปมาแล้วก็ไม่หาย
เงิน เงินที่ได้มาก็จ่ายกับค่ายาค่าหมอไปหมด
ใช่เลย
นะคะค่ะแม่คะอ่าส่วนมากลูกค้าที่ดูอยู่น่ะเขาจะคิดว่าหนูไปจ้างแม่มาให้มาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่บอกกับท่านผู้ชมให้พอหน่อยค่ะ
จ้ะ ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ได้จ้างไม่ได้วานไม่ได้อะไรนี่คือเป็นความจริงพูดความจริงที่ที่เรากินยาตัวนี้มา ทุกอย่างคือเป็นความจริงเลยค่ะ
ใช่
ถ้าไม่ดีเราก็ไม่พูดเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทไม่ได้มีส่วนเขาไม่ได้มีรายได้อะไรดีอะไรกับเขาเราจะไปพูดให้เขาทำไม
ไม่ ไม่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็เรากินดีแล้วจริงก็เลยบอกต่อค่ะคนไหนที่
อ่า
ยังไม่ได้กินก็ลองดูนะ ถ้ามีอาการแบบนี้ตัดสินใจกินลองดู
ใช่ ใช่
ลองโทรปรึกษาคุณพรลองดู คุณพรให้คำแนะนำดีมากเลยแม่ก็เลยตัดสินใจ
อืม นาน นาน
ลองกินดูค่ะ
ไม่งั้นแม่คงไม่หาย แล้วก็ไปทำงานของแม่ได้ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้าใช่ใช่
อ่า นะคะ
แม่วิน วิน เป็นตาล้มตาตายพู้นล่ะ
จ้ะ
บัดนี้แม่ได้มาเปิดโทรศัพท์เบิ่ง แม่ก็เลยเห็น อั่น เพิ่นโฆษณาอยู่ในโทรศัพท์
จ้ะ
ว่า เค โอ แม่ก็เลยว่าบ้าลองซื้อมากินลองเบิ่งกันนะมันสิแพงส่ำใด
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ คันแพงหลายแม่ก็บ่มีเงินแม่นบ่ แม่ก็เลยว่าเอา
ค่ะ
อั่นส่ำเงินเจ้าของมีอย่าได้ไปเป็นหนี้เพิ่น
<chuckles> จ้ะแม่
ก็เลยสั่งมาว่า อั่น ละ คันสมมุติว่าเท่านี้มันสิราคาเท่าใดก็เลยซื้อมากิน แม่ว่ามันดีตั้งแต่ แต่สาม สามเม็ดสี่เม็ด
สามแผง อ่ะ สามสี่เม็ดแรกเลยเหรอแม่
สามเม็ดสี่เม็ดที่แรกแม่ว่ามันซูนแม่อยู่เดะ มันมันเป็นหัว
ค่ะ
หัวแม่นี่มันสิสว่างออก มันสิบ่หนัก
อืม ตอนนั้นมันหนักหัวมันร้าวลงอย่างนี้เหรอแม่
เออเออมันมัน มันสิเป็นหนักหนัก มันสิเป็นอึ้งตึง มันสิเป็น เป็นบ่แจ้งว่าซั่นเถาะ
จ้ะ
มันสิเป็น
อืม
ให้ว่า มันสิเป็นหนักเติบอยู่ ตอนแม่เป็นอยู่หั้น
จ้ะ ค่ะ
แม่เห็นเพิ่นโฆษณาแม่ก็เลยซื้อมากินเบิ่งแม่มากินลองเบิ่งแล้วแม่ก็ว่ามันดีคักอยู่
จ้ะ <chuckles>
เออ แม่
ค่ะ ที่สั่งมา
นี่ยาที่สั่งมาเด้อค่ะเด้อ ยาอันนี้ล่ะ เค โอ นี่ล่ะกิน
<chuckles>
ว่ามันดีคักเติบอยู่ว่ามันตายเกิดใหม่พู้นล่ะไปเว้าแล้วก็ได้
ค่ะ โอ้ ย จ้ะแม่ สุดยอดเลย
เออ
มันแม่คะ แม่รู้สึกว่ายังไง มันแพงไปไหมจาก จากที่ได้รู้ราคา
อั่น เรา เรารู้จักทีแรกแม่ก็ว่าแพงอยู่
จ้ะ
แม่ว่าแพงอยู่แต่กูไปหาหมอแฮ่งแพงกว่านี้
อืม ใช่ใช่
แม่ว่า ตอนแม่เป็นนี่แม่เบิดเป็นหมื่นแล้วเดะ
จ้ะ
หมอ
ไปหาที่ยังอะไรยังไงมาบ้าง
หมอหมอจักรีแม่ไปเที่ยไปมื้อที่แรกกันสองพันแปด
คลินิกแล้วแม่
คลินิก
แม่ไปหาหมอที่ไหนมาบ้าง
ห้าคลินิกแล้ว
หาคลินิก ก็
หกคลินิกแล้ว
หมอคลินิกเขาทำยังไงให้แม่
ฉีดยาเข็มหนึ่ง
จ้ะ
ก็เอายาเม็ดมาให้กิน ก็ว่าแก้วินกินยาให้หมดนะ
อ่า
กินเบิดแล้ว ให้มาฉีดอีกนะ แม่ก็ไปอีก
จ้ะ
สามมื้อเรียนกันแม่ก็ไป
อืม คุ้มไหมหลังจากตัดสินใจแล้วเนี่ย
อั่นแม่ว่าแม่นคุ้มคักอยู่ แม่ว่า เอ้า มันสิเป็นจั่งใดก็เป็น คันกูบ่ลองเบิ่งกูก็บ่รู้แม่นบ่
จ้ะ
แม่ก็เลยลองเบิ่งว่า บ้า ตั้งแต่กูไปหาหมอแฮ่งเบิดหลายตั่ว
ใช่แม่
แม่ว่า
อ่า
ไปหาเขาปั๊บเขาก็เอาปั๊บเลยเอามากินมันก็บ่ดีแม่นบ่
จ้ะ
บาดนี้แม่ก็เลยว่า วะ กูสิซื้อลองเบิ่งกันนะ ที่แรกบ่อยากเว้าสู่ลูกฟังเดะ ย้านเขาร้ายเนาะ ว่ามันแพงแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็สร้างแล้วกูบ่ได้ขอเงินสูแม่นบ่แม่ว่า
จ้ะ จ้ะแม่
เงินก็เงินอยู่ถุงแม่พี่ตัว กูซื้อกินลองมึงแล้วกูเป็นผู้เป็น แม่ก็ว่าสิแล้ว
นะ นะแม่คนไม่เป็นไม่มีทางเข้าใจ
นั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้า เห็นเขาเจ้าย่างยอกๆแยกๆอยู่เฮาก็หนหวยดิเฮาไปบ่ได้นะ
อืมจ้ะ
เขาเจ้าย่างนำทางก็หนหวย
ค่ะ
โตอยากไปได้คือเขาเจ้า
จ้ะ
ก็คาตะวินอยู่จั่งซี้มื้อหนึ่งแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่โต๊ะนี่ล่ะ
จ้ะ
วูบไปเลย
อืม
วูบเขาเจ้าฟ้าวซาวเอาเขาเจ้าจูงเข้ามาในเรือนพี้
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนแม่สิกินยาเดะ
จ้ะ
เป็นแต่ก่อนแม่สิกินยา
จ้ะ
แม่เป็นเลงๆอยู่หั้นสามสี่เที่ยแม่ก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เห็นนี่ล่ะก็แม่สิได้กิน
อืม จ้ะตัดสินใจเอาวันนั้นเลยเหรอแม่
มื้อนั้นเลย เปิดโทรศัพท์เห็นเนาะอืม
<laughs> อืม
มันคือจั่งโรคของเจ้าของแท้แม่ว่าแม่นบ่
อ่า
ผู้อื่นเพิ่นก็เป็นคือกันตั่วตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นยังเซาแม่เลยว่าซี้
จ้ะ ไปเห็นคลิปไหนที่โดนใจที่สุด
อันของอันพ่อใหญ่อันนั้นล่ะพ่อใหญ่ที่ลูกชายเพิ่นออกมาเบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อจ้ะ
จักพ่อใหญ่อิหยังบุจำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก
จ้ะ คุณตาท่านหัวฟาดพื้นไปนะแม่
เออ หัวฟาดพื้นคือกันนั่นล่ะแม่ก็เลยว่า
อ๋อ อ๋อแม่ก็มีอาการถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นเหรอแม่
เที่ยหนึ่ง
ค่ะ เทียหนึ่งค่ะเป็นเป็นหนักถึงขั้นว่าต้องไปนอนไหมแม่โรงพยาบาลไหม
อืม
ค่ะ
มันเป็นในลักษณะ สมมุติว่ามันเป็นแล้วยาที่นำหมอมาแม่นบ่
จ้า
แม่ก็มากินคันกินแล้วภายภายในสามสิบนาทีมันสิหาย
อ๋อจ้า
ยานั่น มันก็หายแม่ก็ไปได้มาได้คือเก่าคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
อืม ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
หือบ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
แม่เจ็บตรงไหนมันล้มตรงนั้นตอนนั้นอะเจ็บตรงไหน
หัวนี่แหล้ว
อ๋อหัวฟาดเลยเหรอแม่
หัวฟาดลงทางนี้เลยแหม
ข้างหลังเลยเหรอ
เออ
ใครไปเจอแม่
หลานน้อย
แล้วเขาทำยังไง
ก็เอิ้นซุมอยู่นี่แหล้วมาเอิ้นพี่น้องอยู่เลาะนี่ล่ะมาเอิ้นมาเขาเจ้าก็มาโจมขึ้นโจมขึ้นแล้วเขาเจ้าเอายามาทาหัวให้ลูกชายโทรมาพอดีก็ อันเฒ่าดองมาเฒ่าดองก็เอาขึ้นรถไปเลยไปหาหมอเอกซเรย์เลย
จ้ะ อ๋อได้นอนโรงพยาบาลไหมแต่ว่าเขาเอ็กซเรย์ให้
บ่บ่ได้นอน เออ เขาเอกซเรย์ให้
หมดค่าเอ็กซเรย์ไปกี่บาท
อันไปคลินิกเขาสองพันแปด
อ๋อเขาเอ็กซเรย์ให้หมดไปสองพันแปดนะรวมๆแล้วแม่หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวมาโดยตลอดนี่เยอะ
จ้ะ ประมาณหมื่นแล้ว
ปันเป็นหมื่นแล้ว
คันบ่ว่าไปแม่ว่า
อืมค่ะแม่
อือคันบ่ว่าไปเพิ่น
แม่เป็นแม่คิดว่าแม่จะเป็นยังไงถ้าแม่ยังไม่มาเจอ เค โอ
โอ๊ยแม่ว่า แม่บ่ยืน
ค่ะ
แม่ว่าแม่สิบ่ยืนเลยล่ะ
จ้า
เพราะว่ามันสิเป็นกลางคืนเรานอนหลับๆอยู่มันก็เป็นแหม
อ๋อค่ะแม่
อยู่กับหลานน้อยสองคนแม่นบ่
จ้า
อัน กะละมังน้อยก็ได้เอาถุงยางซุบไว้ ยาดมยาหม่องยาหยังอยู่กะตานี่เบิด
เตรียม
เตรียมใส่กะตานี่ไว้เบิด
จ้ะ
คันวินมาอีหล่าเอายามาให้แม่กิน หลานน้อยก็เอายามาให้กิน
อืม
เอาซ้ำมาไว้ถ้าฮากไว้ถ้าอ้วกใส่
อ๋อ มัน มันอะไรออกแม่ มันลมออกเฉยๆหรือว่ายังไง
เทิงลมเทิงน้ำเทิงหยังอยู่ในท้องในไส้เรานี่ไล่ขี้เพี้ยขี้โป่งพู้นแหล้วออก
อืม จ้ะ ชีวิตได้ปกติหรือยัง
ปกติ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นมีปัญหาถึงขั้นไหนนะแม่ ตอนที่มีเวียนเวียนเนี่ย
โอ๊ย แม่ไปไสแม่ก็ไปบ่ได้
จ้ะ
สิไปไสคันมีผู้ชวนว่าไปหั้นไปนี่แม่บ่ไป
จ้ะ
แม่ย้านมันวิน
ค่ะ
คันวินแล้วก็อายคนพร้อม จักสิหามกันเข้าโรงบาลแม่นบ่
ได้ไหม จ้ะ
แม่ก็เลยบ่ไป
อ๋อ คงลือเนาะแม่เนาะ ถ้าไปเวียนอยู่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
อือ นั่นแหล้ว เราไปเป็นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเดะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ว่ามันแม่ถูกคักอยู่ดอก
จ้ะแม่เชื่อหรือยังว่าคนที่แม่ดูอ่ะคือลูกค้าที่จริงตัวจริงเสียงจริง
ถูกกับ
เขาเป็นจริงๆ
แม่นแม่คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ตังแล้วเนาะแม่
บ่
จ้ะ
บ่เสียดาย
ค่ะ
บ่
มี
บ่เสียดายตั่ว
จ้ะ
ลูกก็สิหามาส่งมาให้ใช้อยู่แหมเนาะ
อ่า
<laughs>
จะมีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ย แม่จันทาจะให้คะแนนกี่คะแนน
ฮ้วย คันว่าร้อยแม่ก็สิให้ร้อยโลดแหล้ว
ว้าสุดยอดเลยนะคะ
เออ เพราะว่ามันเซาแหม
มี ใช่กล้าพูดเต็มปากเลยว่ามัน
แต่กี้ เออ กล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันดี
จ้ะ
แม่ก็ว่ามันดีแล้วผู้ใดก็ถามแม่เดะว่า เอ้า เอ้า ยายเจ้าคือบ่วิน ก็บ่ได้เว้าสู่เขาเจ้าฟังล่ะ
จ้ะ
คันผู้เขาเจ้าสนใจเขาเจ้าก็มาถามค่าเรือนแม่นบ่
จ้ะ
ก็เว้าสู่เขาเจ้าฟังอยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันแพงจักหน่อยเด้อ อั่นสำหรับเรานั่น
ฮะ
ส่ำ ส่ำว่าเราเป็นนี่มันบ่แพงดอก
มันไม่ได้ทานตลอดนะแม่
เออ แม่น
ฮะ
แม่ก็เลยว่าสำหรับเรานี่กินเบิ่ง คันมันไคเราก็รู้จัก
จ้ะ
คันบ่ไคเราก็บ่กินล่ะเนาะ
ใช่นะแม่
เออ
แม่ครับ ส่วนมากลูกค้าที่เขาดูอ่ะเขาจะจะเห็นวิดีโอที่หนูมาสัมภาษณ์แม่อย่างเงี้ย
อา
เขาจะคิดว่าหนูไปจ้างแม่มาพูดน่ะ
โอ๊ยจักว่าสิจ้างเฮ็ดหยังเนาะ
อยากให้แม่บอก
เขาคิด
จ้ะ
สมมุติแม่นอยู่ดอก อั่น ซุมเขาเจ้าลูกค้า อั่น ขายหยกขายยาแนวอื่นเขาเจ้าก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
อือ
จ้ะ
บ่จ้างก็บ่เป็นหยังดอก เว้าความจริงเนาะ
<laughs> จ้ะ
เว้าความจริงเดะนี่บ่ได้เว้าความเท็จเดะ
อืม
ฮ้วย แม่ส่ำสิกวาดเรือนถูเรือนนี่แม่เฮ็ดบ่ได้เดะ
จ้ะ
แต่กี้เดะนี่ เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมาแม่เฮ็ดเรียบร้อยเบิด